หลีกเลี่ยงการทำร้ายความรู้สึกของคนในบ้าน ความรู้สึกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้ โดยที่ผมเองจะใช้วิธีการคือการชั่งน้ำหนักระหว่างความสูญเสียกับสิ่งดีๆที่ทำกันมา แล้วผมชั่งกี่ครั้งคนในบ้าน คนในครอบครัวก็มีความดีมากกว่าความผิดพลาด จะให้ความผิดพลาดเพียงแค่ครั้งนี้กับวัตถุที่สูญเสีย กลายเป็นที่มาของการลบล้างความดีที่เขาทำให้กับเรา อย่างนั้นจริงๆเหรอ หรือเรื่องบางเรื่องบางสิ่งมันเป็นเรื่องของการกระทำที่อาจจะไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวเขารู้ในความผิดของเขา เขาสำนึกแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาเองไม่น่าที่จะทำอย่างนั้นเนี่ย ผมว่าอภัยในครอบครัวเนี่ยควรจะเกิดขึ้นให้มันง่ายๆ ใจกว้างกับคนนอกบ้านได้ก็ใจกว้างกับคนในบ้านให้เป็น คนเรามันจะอยู่กันสักกี่ปี คนนอกบ้านก็มีชีวิตของแต่ละคน คนในบ้านเนี่ยคือชีวิตจริง ถ้าเราไม่รักเราไม่เมตตาต่อกัน เราไม่ทนุถนอมหัวใจกัน เราไม่ save หัวใจกันเนี่ย แล้วใครจะมา save หัวใจให้เรา มันไม่ดีกว่าหรือที่ในบ้านเนี่ยจะมีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่ความรู้สึกเหมือนบ้านเป็นที่พักใจ เวลาที่เราจะโกรธคนในครอบครัวเนี่ยให้คิดให้ดีว่าไอ้สิ่งนั้นที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราโกรธเนี่ยมันมีค่ากว่าคนในบ้านจริงๆเหรอ เพราะสุดท้ายอ่ะในยามที่เราไม่เหลืออะไรก็คนในครอบครัวนี่แหละที่ยังคงเหลือไว้ให้กับเรา